ถ้าถามถึงเรื่องความรักเธอเชื่อในรักหรือไม่ ถ้าเธอนั้นเชื่อในรักแต่เธอเชื่อมากเท่าไร รักไม่ใช่นิยายที่ต้องประพันธ์แต่คำหวานจะรักกันให้เนิ่นนานจริงๆเริ่มต้นด้วยคำถาม
วันใดที่ป่วยกายยาและเธอยังรักหรือไม่ วันใดฉันแก่ชราและเธอยังรักหรือเปล่า เราจะรักกันไปจนสุดท้ายถึงวันไหน ถ้าเราต้องจากกันเธอยังจะรักฉันไหม
เวียนไปกูกรรมกูเกวียนมันวนแล้วเวียนไป เวลามันไหลตอนเรามีมรณะเป็นดังเครื่องเตือนใจความตายเราอยู่ข้างหน้ามันไม่รอท่าให้เราได้เตรียมใจ ความรักเป็นสิ่งไม่เที่ยงแม้เราจะรักกันมากสักเพียงใดจะรัก
กันให้ตายบทสุดท้ายเราต้องจากกันความรักเป็นอนิจจังมรณังทำไม่ดับขันว่าช่างมันฝันไลฉันสุขใจเธออยู่กับฉัน ฉันยอมสุขชั่วคราวว่าเธอเป็นดาวมาประดับ
ฝัน ฉันยอมตายไปกับความรักดีกว่าไม่มีรักแล้วฉันยังไม่ตาย